ทาง MEA นะครับ ได้จับมือกับทางมหาวิทยาลัยมหิดล ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการสนับสนุนการจัดตั้ง และบริหารจัดการพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย ยกระดับเป็นแหล่งการเรียนรู้แห่งใหม่นะครับ ทางผู้ว่าการ MEA หรือว่าการไฟฟ้านครหลวงนะครับ คุณวิลาศ เฉลยสัตย์ พร้อมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจง มไห สวิริยะนะฮะอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือว่าด้วยการสนับสนุนการจัดตั้ง และบริหารจัดการพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย ระหว่าง MEA กับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ก็มีคณะผู้บริหารจากทั้งสองหน่วยงาน ร่วมเป็นเกียรติในพิธีนะครับ ผู้ว่า MEA บอกนะครับว่า MEA ได้ริเริ่มโครงการจัดตั้ง พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย หรือว่า MEA SPARK ที่อาคารหนึ่งการไฟฟ้านครหลวงเขตวัดเลียบ ซึ่งเป็นโบราณสถานที่มีอายุมากกว่า 107 ปี เป็นอดีตที่ทำการของบริษัทไฟฟ้าสยามจำกัด และเป็นพื้นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าแห่งแรกของประเทศไทยเพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ กิจการไฟฟ้าไทย พร้อมกับจุดประกายการเรียนรู้เรื่องพลังงานไฟฟ้า ปัจจุบันนี้ MEA SPARK นะครับอยู่ระหว่างการบูรณะ และพร้อมจะเปิดให้บริการกับประชาชนในปี 2568 เมื่อโครงการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย แล้วเสร็จเชื่อว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย เสริมคุณค่าทางประวัติศาสตร์สังคม และประเทศชาติ สร้างความสุขของประชาชนที่ได้เข้าชม รวมถึงเป็นสถานที่สำคัญแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองมหานคร
อืม
กลายเป็นแหล่งการเรียนรู้แห่งใหม่ จุดเด่นที่นี่ก็คือการนำเสนอเรื่องราวของการไฟฟ้าที่มีความเป็นมากว่า 140 ปี ทั้งการพัฒนาการไฟฟ้าสิ่งของต่างๆที่มีมูลค่าและได้เก็บรักษาไว้ ให้เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การไฟฟ้าไทย ที่มีมาตรฐานเทียบเท่าระดับสากล สร้างองค์ความรู้ทางวิชาการ และบริหารจัดการพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างการมีส่วนร่วมและประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดี ให้แก่ประชาชน นักเรียนนักศึกษานักวิชาการ และนักท่องเที่ยว ทั้งในประเทศและต่างประเทศ พร้อมกับสร้างเครือข่ายพันธมิตร พิพิธภัณฑ์ เพื่อเพิ่มโอกาสในการสนับสนุนและต่อยอดกิจกรรมของพิพิธภัณฑ์ในอนาคตอีกด้วยนะฮะ
อืม
นี่นะฮะ น่าสนใจนะครับ พิพิธภัณฑ์นี้นะฮะ
อาคารเก่าแก่นะ
ใช่เป็นอาคารเก่าแก่นะครับ
ดีเลยฮะจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะครับ นี่ที่เราเรียกกันนะฮะโรงไฟฟ้าวัดเลียบโรงไฟฟ้าวัดเลียบ
อ๋อใช่
ใช่ไหม วัดเลียบหรือว่าวัดราชบุรณะนะฮะเขตพระนครนะฮะเมื่อก่อนนี้ นี่วัดราชบุรณะวัดเลียบ สมัยก่อนในพิพิธภัณฑ์เนี่ยต้องมีแน่สมัยสงครามโลก นี่อาคารเก่าแก่ที่เครื่องบินพันธมิตรจะต้องมาทิ้งระเบิดนะฮะทิ้งระเบิดโรงไฟฟ้าทิ้งระเบิดสะพานพุทธเนี่ยอันนี้อยู่เชิงสะพานพุทธ
อ๋อ
น่าสนใจฮะ น่าเข้าไปชมนะฮะ